หลวงปู่มั่นอาพาธไปพักวัดร้างบ้านนาใน หันมาปรารภปี 2491 ในฤดูแล้งหลวงปู่มั่นก็เริ่มป่วยมีไข้สลับมีไอด้วยแล้วองค์ท่านป่วยอยู่แต่ไปบิณฑบาตได้อยู่อีกประมาณ67 วันองค์ท่านนึกอยากจะไปพักบ้านนาในสักวาระองค์ท่านก็สั่งเสียหลวงตาทองอยู่ว่าอยู่เอ๋ยจะไปพักวัดร้างบ้านนาในสักระหว่างก่อนเพราะไกลกันจากวัดป่าบ้านหนองผือประมาณ1 กิโลแล้วก็บอกหลวงปู่มหาให้ดูแลหมู่องค์ท่านจะไปกับองค์นั้นองค์นี้ก็ไม่ลั่นวาจาออกชื่อโอ้ขออภัยคำที่เขียนว่าหลวงปู่มหานั้นหมายความว่าใช้ในปัจจุบันที่เขียนอยู่คำว่าพระอาจารย์มหาบัวก็ดีหรือพระอาจารย์มหาเฉยๆก็ดีหมายความว่าเรียกใช้ในสมัยนั้น แล้วพระอาจารย์มหาพิจารณาว่าควรให้องค์หนึ่งไปกับองค์ท่านแล้วตกลงลับหลังหลวงปู่ว่าควรให้ท่านทองคำไปด้วยแล้วก็จัดแจงบริขารรวดเร็วพลันทันการแล้วองค์ท่านไปพักได้2 คืนพระเณรยังไม่กล้าเข้าไปเยี่ยมเพราะเกรงองค์ท่านดุว่าเรามาวิเวกพากันมายุ่งทำไมพระเณรผู้อยู่ข้างหลังเงียบเหงาไปทั้งวัดว้าเหวมากปรากฏแก่ตาแก่ใจว่าต้นไม้ต่างๆในวัดและบรรยากาศเงียบเหงาลมก็ไม่พัดมาคล้ายกับว่าว้าเหวไปตามกันหมดผู้เขียนนี้เดินลุดไปลุดมาในวัดและดูทิศทั้งสี่รอบๆจิตใจคิดคล้อยละห้อยหวนชวนให้นึกแต่เรื่องภายนอกคิดถึงหลวงปู่อยู่ไม่ขาดภาวนาก็ไม่ลงเป็นชิ้นเป็นอันหวนคิดไปต่างๆนานาว่าหลวงปู่ทรมานชาวบ้านชาววัดหรือบุคคลใดหนอเราไม่รู้ได้ทั้งนั้นล่ะเป็นเหตุชวนให้คิดแท้ๆโอ้ยตับจะแตกตายละทีนี้พอตกพบค่ำ5 โมงเย็นก็ไปกราบพระอาจารย์มหาแล้วปรารภว่าถ้าผมอยู่ไม่เป็นสุขอยากจะไปเยือนหลวงปู่ที่อยู่กับครูบาทองคำ2 องค์ทั้งกลัวองค์ท่านจะดุจิตใจกับผมว่าเหวมากขอรับกับผมนึกว่าจะไปองค์เดียวแล้วจะกลับตอนกลางคืนองค์เดียวจะเป็นประการใดหนอ องค์พระอาจารย์มหาตอบว่า ผมก็ว่าเหวเหมือนกันท่านลองไปดูสิผมไม่ว่าดอกกราบลาองค์ท่านแล้วก็รีบไปพอไปถึงก็ค่ำมืดพอดีขณะนั้นองค์หลวงปู่และครูบาทองคำนั่งอยู่พื้นดินพอเรายังไม่ทันนั่งลงกราบองค์หลวงปู่พูดขึ้นเย็นๆว่า คุณล่ามาไปเอาปืนนั้นมาใส่ไฟให้ดุ้นไหนไม่เรียบร้อยก็เก็บเสียเนอ ที่นี้ให้กิเลสมันสลดใจมากยังไม่อยู่มือขวาจับเอาฟืนมาใส่ไฟ มือซ้ายเอาชายผ้าอาบมาเช็ดน้ำตาเพราะไอ้กิเลสมันไหลหลั่งพังเทออกมาทั้งนึกในใจว่าเราหวนผิดคิดผิดว่าองค์ท่านจะดุว่ามันตามมายุ่งอะไรแต่กลายเป็นหน้ามืออยู่ตามเดิมเป็นเรื่องทดสอบได้ชัดว่าองค์หลวงปู่หนีมานี้ไม่ใช่เรื่องเราเกี่ยวอยู่ในการองค์ท่านขัดข้องดอกเป็นเรื่องใดไม่ทราบได้อีกละน้ำตาไหลอยู่ประมาณ15 นาทีก็พลิกจิตคืนได้องค์หลวงปู่กับครูบาทองคำหัวเราะอยู่และองค์หลวงปู่เปล่งวาจาว่าเทวบุตรร้องไห้เทวบุตรร้องไห้พร้อมทั้งพูดพร้อมทั้งหัวเราะและการจับไข้ขององค์ท่านก็เบาลงแล้วจะลอยจะเป็นด้วยอากาศโปร่งกว่ากันบ้างหรือยังไงก็ไม่ทราบได้ขั้นตอนดึกประมาณ 4 ทุ่มเศษก็กราบลากลับวัดแล้วพระอาจารย์มหายังมิทันได้หลับขึ้นจากทางจงกรมใหม่ๆไฟตะเกียงจุดลิบหลีลิบหลีอยู่ขึ้นไปกราบองค์ท่านเล่าถวายทุกประการ องค์ท่านคำนึงพิจารณาแบบบรรจงองค์ท่านกล่าวว่า พรุ่งนี้เช้าฉันเช้าเสร็จผมจะพาหมู่เราทั้งหมดและชาวบ้านหนองผือทั้งหมดไปอาราธนากราบเท้านิมนต์วิงวอนให้องค์หลวงปู่คืนมาวัดเราตามเดิมเพราะชาววัดชาวบ้านก็ว้าเหวเงียบเหงากินไม่ได้นอนไม่หลับแม้ตัวของผมก็สลดใจและว้าเหวมากคราวนี้องค์ท่านจะไปวิเวกจริงหรือไรผมก็พิจารณายากอยู่สักหน่อยไม่ว่าแต่สักหน่อยละพิจารณายากกันดีๆนี่เองล่าเอ๋ยล่า ครั้นตื่นเช้าบิณฑบาตฉันเสร็จโยมก็หลั่งไหลเข้ามารวมกันที่วัดป่าองค์พระอาจารย์มหาก็ประกาศพระในวัดเตรียมตัวห่มผ้าจีวรและโยมก็เอาแคร่สำหรับจะหามองค์หลวงปู่ไปพร้อมด้วยทั้งชาวบ้านชาววัดประมาณ100 คนพอไปถึงก็เงียบสงัดไม่มีใครก๊อบแก๊บและไอจามกราบพร้อมกันหมดแล้วโยมผู้ฉลาดขอโอกาสกราบเรียนว่าเวลาที่องค์หลวงปู่มาพักวิเวกเพียง 2-3 วันนี้เท่ากับว่านานถึงร้อยพันปีทั้งชาวบ้านและชาววัดไม่เป็นอันกินอันนอนว้าเหวมากขอกราบเท้าเรียนถวายองค์หลวงปู่ได้โปรดกรุณากลับตามเคยเถิดโทษของเก้าอันใดมีขอได้โปรดประทานอภัยให้เกล้าและทุกท่วนหน้าเถิดการปฏิบัติทุกๆประการหลวงปู่เห็นสมควรประการใดทั้งชาวบ้านและชาววัดจะยอมทำตามไม่มีขัดหฤทัยของธรรมแห่งองค์หลวงปู่ตามสติกำลังอยู่ทุกเมื่อเถิด ครั้นแล้วก็ค่อยจัดแจงแต่งบริขารขององค์หลวงปู่นิมนต์หลวงปู่ขึ้นบนแคร่หามเดินช้าๆเงียบๆโยมหามออกก่อนพระตามหลังที่นั่งขององค์ท่านปูอาสนะด้วยเบาะยัดใบก้าแห้งองค์ท่านนั่งขัดสมาธิไม่ขึงขังและไม่อ่อนแอและดูถึงใจไม่มีจะเทียบได้ข้าพเจ้ากิเลสมากอยู่ไม่ไหวก็แทรกโยมเข้าไปจับแคร่ชูนึกในใจว่า เราก็มีสิทธิ์จะจับแค่หลวงปู่ชูช่วยเขาแต่เราจะแลดูอาจารย์มหาเสียก่อนถ้าพระอาจารย์มหาขึงตาเราก็จะถอยออกแต่องค์ท่านก็เลยปลงทำสังเวชในกิริยากรรมข้าพเจ้าทั้งนึกในใจว่าโอ้อนิจจาเอ๋ยน้ำตาของข้านี้ออกมาขายที่หน้าอีกแล้วผ้าอาบน้ำเช็ดน้ำตาไปจนตลอดทาง หลวงปู่อยู่ท่าภาวนาหลับตาภาวนาอยู่ทำไมถึงรู้ว่าเราน้ำตาไหลเพราะคนทั้งหลายก็หามไปเงียบๆช้าๆหลวงปู่ปลารภขึ้นเย็นๆเบาๆว่าล่าทำไมไม่คอยอยู่วัดถ้ามาแล้วน้ำตาเธอออกง่ายนิสัยแปลกกว่าองค์อื่นแล้วองค์ท่านนั่งภาวนาขัดสมาธิตามเดิมจนถึงวัด ท่านองค์หลวงปู่ขึ้นถึงกุฏิเรียบร้อยแล้วบรรดาลูกศิษย์ที่ถือนิสัยก็มีรีบห่มผ้าเฉวียงบ่ามาขอโอกาสต่อนิสัยตามเคยต่อแต่นั้นข้อวัดในระหว่างลูกศิษย์กับหลวงปู่ก็ของใครของมันตามเคยที่ทำมาขอให้เข้าใจว่ามีพระอาจารย์มหาและหลวงตาทองอยู่เท่านั้นไม่ได้ขอนิสัยเพราะองค์ท่านทั้งสองนี้มีพรรษาสูงพอควรแล้วแต่พระอาจารย์มหานั้นขอหรือไม่ขอก็มีข้อวัดประจำหลวงปู่แบบลึกซึ้งอยู่แล้วไม่จำเป็นจะสงสัยจะเอามากล่าววิจัยเลยเพราะองค์ท่านเป็นมือขวาช่วยหลวงปู่รองรับอยู่